เอามามี take take camera นะ เอาแม่อัดวิดีโออาการอีทาโร่อยู่อะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไดโนเสาร์ big เลย big dinosaur อะ big big เลยอะ long ที long long teeth เลยอะ long teeth เลยอะ Where are you? Gunn Where are you? Where are you? <laughs> Peekaboo. Where are you? Peekaboo. Oh oh don't don't get in the toilet.
ถ้าถือของกินเข้าห้องน้ำอะ ไม่มีใครเขาว่าหรอก
Beautiful.
Hmm.
โอ้
Three,
โอ้ย
two,
ตาจึ้งโอ
oh.
้ <laughs> เอ้า go away แล้ว back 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 อ่าโอเค ไปที่ถ่ายวิดีโอ อันนี้มามามีถ่ายวิดีโอ
Done. Two,
จุดเด่น จุดเด่น
ไปไปยืนยืนอยู่ตรงนู้น play slider เดี๋ยว take video
จุดเด่น จุดเด่น
ไป play play slider ดิ
จุดเด่น จุดเด่น จุดเด่น
ไปกันหันหน้าอย่างนี้ หันหน้า โอ้ยลิปสติกสวย เฮ้อ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ถ่ายสวยๆก่อนอย่างนี้ดูก่อนสวยๆแม่ถ่ายให้ โอ้โห beautiful เลยอ่ะโอ้โหโอ้โหอ่ะ big smile ดิ เฮ้อ โหโหอ่ะ dancing ด้วยเออเออ เออ เอา dancing เออเออเออ
จุด จุดจุด
เออหลุด หลุด อืมอ่ะ a man จ๋า
อืมอาแมน
a man อ่ะลูกอ่ะ
เขียนน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ change change
เขียน
อ่ะมันมี draw a man
นี่ของฉันนะแม่
อ่า a man กัน
หนัง
อืม a man a man have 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 long hair นี่ long hair มี long hair นะ โอ้งา hair ดิ เออ hair ดิเออเออ